เป็นต้นพวงชมพูที่ซื้อมาจากตลาดต้นไม้อะนะคะ ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ น้องจะรอดหรือเปล่าดูสิ เพราะว่าดอกจากสีชมพูชมพูที่เราซื้อมาตอนแรกนะคะ มันก็เริ่มเหี่ยว มันก็เหี่ยวแล้วมันก็แบบ เฮ้ย จะรอดหรือเปล่า แต่ว่ามันทำให้เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งค่ะว่า คือไอ้ที่มันเหี่ยวมันแห้งมันตายไปอะ แต่ถ้าเราหมั่นรดน้ำมันทุกวันอย่างสม่ำเสมอเนาะ นี่ค่ะ ผลปรากฏว่า น้องแตกยอดใหม่แล้วก็เนี่ยค่ะ แทงยอดขึ้นไปละ ก็รู้สึกดีใจ เปรียบเทียบได้กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนาะ บางสิ่งบางอย่างมันก็มีกาลเวลาที่มันต้องร่วงโรยไป แต่มันก็จะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่แบบเกิดขึ้นมาให้เราได้ชื่นใจนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ